หนึ่งสองสามเริ่มทุกคนปรากฏการณ์ลิซ่าตอนนี้นะคะ Rockstar หลังจากปล่อยตัวไปได้แค่เวลา 1 วันเท่านั้น ตอนนี้ยอดวิว 35 ล้านไปแล้ว dance กันไปหลายรอบแล้วกับคลิปของลิซ่านะคะ Official Music Video ครูส้มจะมาทำคลิปเกี่ยวกับวลีประโยคคำศัพท์ที่ได้จากเพลงนี้โดยเฉพาะเลย บางครั้งแปลออกมามันอาจจะไม่ตรงกันทุกคน เพราะว่าความหมายนัยยะก็มีด้วยความหมายแฝงความหมายซ้อน รอบหนึ่งวันนี้จะขอเน้นๆเรื่องของวลีคำศัพท์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star.
Gold teeth sitting on the dash, she's a rock star. ฟันเลี่ยมทองมาเลย Dash ตรงนี้แปลว่า fast, quick, rapid เร็วนะคะ แต่ตรงนี้คือ she น่ะนั่งตรงคอนโซลรถเลื่อมมาแต่ไกลเลย เธอเนี่ยเป็น rock star rock star ไม่ได้แปลว่านักร้องเพลงร็อกอย่างเดียวนะคะ แต่แปลว่าตัวมัมตัวแม่ตัวเจ๋ง ตัวปัง
Can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby.
หลายคนถามว่าทำไมต้องให้ลิซ่าสอนภาษาญี่ปุ่นด้วย แล้วลิซ่าก็ตอบว่าได้สิ ให้ให้หลายคนตีความมาได้เยอะมากก็คือลิซ่าเคยถูกล้อว่าเป็นคนญี่ปุ่น บางคนตีความหมายมาว่าลิซ่าไม่อยากเอ่ยถึงความเป็นเกาหลีด้วยซ้ำเพราะหลังจากที่ย้ายค่ายแล้วชีไม่อยากให้ความเป็นเกาหลีมาเกิดกับเพลงนี้ด้วยเลย ก็เลยชูโรงความเป็นญี่ปุ่นแทน แต่มา dance ที่เยาวราช ตรงนี้ make your favorite singer wanna rap baby la la แม้แต่เจ้าพ่อเจ้าแม่เพลงแรปของเธอยังอยากจะมาร้องกับฉันเลยลาลา
Been on a mission, but they call me catch and kill.
ย่อมาจาก I have been on a mission. To be on a mission ก็คือทำงาน ฉันมีภารกิจของฉัน Boy, they call me catch and kill. Catch and kill คือนักล่า อีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็คือครูส้มไปตามดู react ของฝรั่งด้วย หลายคนเข้าใจว่าลิซ่าในเพลงนี้คือ she's dangerous เธอนี่อันตรายมาก ถ้าจับได้อย่าปล่อยไว้นะ
Me for the thrill. Been MIA, BKK.
I'm stealing diamonds, make them chase me for the thrill. แต่บางคนเนี่ยได้ยินคำว่า I'm stealing diamonds ฉันยังคงเป็นเพชรอยู่นะ เห็นปะความหมายมันดิ้นได้ แล้วหูคนก็ไม่ได้ฟังได้คำคำเดียวกัน แต่ว่าหลายเพจนะคะ เขียนคำว่า stealing คือฉันเนี่ยฉกเพชรมา หวังใช้พวกเขาเนี่ยมาไล่ล่าฉันเพื่อความสนุกเท่านั้นเอง Been MIA MIA ตรงนี้ก็ตีความได้เยอะอีก บางคนบอก Miami Airport หรือเปล่า คือฉันเนี่ยไปทั้ง Miami แล้วฉันก็กระโดดมากรุงเทพ อุ้ยแต่ละเมืองสวยทั้งนั้นเลย อีกความหมายหนึ่งนะคะ MIA ย่อมาจาก missing in action ก็คือหายไปนานไม่ค่อยได้เห็นเลย แล้วคราวนี้จู่ๆมาโผล่ที่กรุงเทพก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่มีคำว่าถูกแล้วผิด นอกจากคุณจะไปถามลิซ่าเองว่าลิซ่าตรงนี้คุณต้องการสื่ออะไรหรอนะคะ นั่นแหละคือความสนุกของเพลงจะได้ตีความหมายไปได้แตกต่างกัน แต่หลายคนสงสัยว่า MIA ที่แปลว่า missing in action ก็คือหายไป เช่น การใช้งาน She had been MIA for a while, but her return to Bangkok was stunning. เธอเนี่ยหายไปนานไม่ได้ยินชื่อเสียงมานานเลยนะ ไม่ได้ออกอัลบั้มมาช่วงหนึ่ง แต่การกลับมาที่กรุงเทพ โอ้โห สุดปังเลย
Every city that I go, My city.
แต่ละที่ที่ฉันไปอ่ะเมืองของฉันทั้งนั้น ไมอามี่ไปนิวยอร์กไปกรุงเทพ ไปสุราษฎร์นะคะ is my city is my city เนี่ยบ้านฉันทั้งหมดเลย
Dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby rock star. I'm a rock star. It's
ฉันมันตัวมัมตัวแม่
Hype แปลว่าเยอะเวอร์นะคะดังนั้น is not hype hype มันไม่ได้เยอะไม่ได้ฉันไม่ได้พูดเกินจริงเลย ฉันนี่แหละตัวปัง I'm a rock star อันนี้คือส่วนตัวชอบความเป็นลิซ่าตรงนี้ที่สุดเลยหนึ่งแหละถ่อมตัวของลิซ่าในความบุคลิกของเขาอยู่แล้ว แต่เวลาเธอมาทำเป็นเพลงเขารู้ค่าของตัวเอง ฉันนี่เพชร ฉันรู้ตัวเองดี ไม่ได้ข่มใคร มีความถ่อมตัว แต่รู้ค่าตัวเอง อันนี้คือแบบเฮ้ยชอบน้องมากเลย
Been out of big cities like a ponzu. It's a fast life, it's an attitude. Put it on a calendar, tell me when to come.
คือเขาเปรียบเทียบของตัวเองเป็นซอสพอนสึ dipping out of big cities dipping out ก็คือการ hopping around ไปนั่นโผล่นั่นโผล่นี่ คือบินอยู่ตลอดไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่งนานก็เปรียบเทียบกับซอสที่แบบจิ้มนิดจิ้มหน่อย เห็นปะจิ้มนิดจิ้มหน่อยแล้วก็เลิศแล้วอร่อยแล้วเหมือนซอสพอนสึ
Yes, no pretending tight dress. Elvis sentence, oh shit.
Tight dress เป็นชุดตัวเล็กรัดๆที่ LV หรือ Louis Vuitton นะคะส่งมาให้ลองใส่นั่นเอง It's a fast life is an attitude ก็คือนี่แหละค่ะ มันเป็นชีวิตที่รวดเร็วไปนู่นไปนี่เดินทางอยู่ตลอด It's an attitude มันเป็นจริตของฉันเอง
Somebody call me, catch and kill. I'm still in diamonds, make them chase me for the thrill.
For the thrill.
Been MIA, BKK.
โอ้มี twerking ด้วย อันนี้เพิ่งเห็น
That I go.
โอ้โห โอ้โห ชอบฉากนี้มากเลยนักเรียน ชอบฉากโม่งขาว ชอบฉากหมวกขาวนี้มากเลย Oh yeah, Lisa, go for it. You are a rock star. You are a rock star. I'm a rock star. I'm a rock star. It's not hype hype baby, you rock hard. นักเรียนขาคำว่า make you rock hard ก็คืออย่าทำให้คุณเนี่ยนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยนะ แต่ก็มีหลายคลิปเหมือนกันนะคะที่เขาเข้าใจอะไรต่างกันออกไปคำว่า make you rock hard เขาไปแปลไปอีกแบบหนึ่งไปเลย นี่คือความดิ้นได้และหลากหลายของความคิดคนนะ make you rock hard ต่อไปจะเป็นท่อนที่ฉันชอบมาก เพราะที่ฉันชอบแนวแบบเพลงที่ไม่ไวจนเกินไป อายุปูนนี้แล้วไม่ได้แดนซ์หลุดโลกขนาดนั้น And the music going ooh, and the girls are posing ooh, dirty get you in the mood ooh.
Rock ค่ะ มันสุดตรงที่เธอเป็นคนไทยนะคะ แล้วเธอก็ทุกอย่างทะลุปังมากเยาวราชแตกมากตรงนี้ชอบคลิปแบบนี้อีกให้ครูส้มรีวิวเพลงอะไรนะคะ หรือว่าสอนภาษาอังกฤษดึงวลีหรือประโยคที่ใช้จากเพลงอะไรก็เม้นบอกได้เลย เดี๋ยวดูให้จบคลิปนะ เพราะท้ายคลิปเนี่ยจะมีสรุปคำศัพท์ และก็วลีให้พวกเราด้วยค่ะ Don't forget to enjoy English and make it fun. Entertain yourself with it. Don't try to stress yourself out. ไม่ต้องเครียด จะเรียนภาษาอังกฤษเรียนให้สนุกค่ะ